เราจะลงทุนสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือซื้อแฟรนไชส์เข้ามาทำดีคำถามโลกแตกที่นักธุรกิจหน้าใหม่เกือบจะทุกคนต้องเจอ ในวิดีโอนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ และให้แนวทางต่างๆ กับเพื่อนๆ ที่จะสามารถนำเอาไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองได้ครับ ผมเชื่อนะครับว่าคนส่วนมากที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยเกือบจะทุกคนคงจะมีคำถามนี้กันอยู่แล้วครับว่าควรจะซื้อแฟรนไชส์เข้ามาทำหรือว่าสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองดี ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับเพราะมันต้องดูที่ตัวธุรกิจและอุตสาหกรรมที่เราอยากจะเข้าไปตีตลาดด้วยครับ ส่วนตัวผมเองที่อยู่กับธุรกิจมาหลากหลายรูปแบบเนี่ยผมรู้เลยนะครับว่าธุรกิจบางตัว เราควรจะเป็นแฟรนไชส์หรือเป็น dealer ให้กับคนอื่นจะดีกว่าครับ เช่น ธุรกิจร้านสะดวกซื้อเนี่ยใครที่อยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้วจะรู้ว่างานที่เราเห็นหน้าร้านเนี่ยมันยังไม่ใช่ 20% ของงานทั้งหมดในธุรกิจนี้นะครับ เพราะธุรกิจร้านสะดวกซื้อมันคือธุรกิจที่ต้องพึ่งพาเครือข่าย และระบบโลจิสติกการขนส่งที่ดีมากๆครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะไปสร้างแบรนด์ร้านสะดวกซื้อเป็นของตัวเองเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีทุนที่หนาพอสมควรนะครับแล้วถ้าจะไปลงทุนในธุรกิจร้านสะดวกซื้อ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบโลจิสติกอะไรมากได้ไหม จริง ๆ แล้วมันก็ทำได้นะครับเพราะว่าร้านสะดวกซื้อท้องถิ่นเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับแต่ปัญหาก็คือมันจะโตลำบากมาก แล้วธุรกิจสมัยเนี้ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้ามันไม่โตมันก็ตายมันมีแค่2อย่างครับส่วนในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีอะไรมากอย่างธุรกิจขนมปังปิ้งที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องซื้อแฟรนไชส์ใครมาทำนะครับเพราะธุรกิจแบบนี้มันถูกลอกเลียนแบบได้ง่ายมาก และไม่ได้มีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ชัดเจนครับถ้าวันหนึ่งคู่แข่งคิดจะทำร้านที่มันสวยกว่าเราออกเมนูได้น่าสนใจกว่าเรา แล้วราคายังถูกกว่าเราอีกเนี่ยเราเจ๊งแน่นอนครับเพราะกลุ่มลูกค้าธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มคนที่อายุน้อยกันอยู่ แล้วคนอายุน้อยสมัยเนี้ยเขามักจะทำอะไรตามกระแสนะครับซึ่งกระแสเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดอยู่แล้วครับกระแสหมดเมื่อไหร่ลูกค้าก็หดเมื่อนั้นครับแล้วอีกธุรกิจหนึ่งที่ผมเห็นคนเอามาเปิดเป็นแฟรนไชส์ที่ผมงงมากๆเลยเนี่ยก็คือธุรกิจร้านข้าวแกง 10 บาทครับซึ่งธุรกิจร้านข้าวแกง 10 บาทเนี่ยผมเคยทำวิดีโอวิเคราะห์ไปแล้วนะครับแต่ถ้าให้พูดกันโดยรวมคร่าวๆเลยเนี่ยก็คือมันไม่ได้เป็นธุรกิจที่มีอะไรมาก มันแค่ดังตามกระแสในช่วงแรกเท่านั้นเองครับดังนั้นธุรกิจแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องซื้อแฟรนไชส์ของใครมาทำนะครับเพราะถ้าเราทำเองผลตอบรับมันก็ออกมาไม่แตกต่างกันขนาดนั้น ถ้าเราไม่บริหารแย่จริงๆนะครับดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าคำตอบที่ว่าเราจะซื้อแฟรนไชส์หรือว่าทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละธุรกิจนะครับแล้วก่อนที่เราจะไปนึกถึงตรงนั้นได้เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้ก่อนนะครับว่าเบื้องหลังของคนที่เขาซื้อแฟรนไชส์ไปทำเนี่ยกับคนที่สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเลยเนี่ยมันมีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงครับเพราะผมเชื่อว่าการตัดสินใจอะไรพวกนี้มันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตครับถ้าเพื่อนๆจินตนาการ ง่ายๆเลยเนี่ยก็คือคนที่ซื้อแฟรนไชส์เข้ามาทำอารมณ์มันไม่ค่อยแตกต่างกับการที่เราไปลงทุนเพื่อจะเป็นผู้จัดการสาขาให้กับเขานะครับเพราะว่าธุรกิจของเขาก่อนที่เราจะไปซื้อมาเนี่ยมันมีกฎระเบียบมันมีระบบแผนงานที่ถูกเซตมาอยู่แล้ว ซึ่งไม่ว่าเขาจะบริหารไปในทิศทางไหนเนี่ยเราก็ต้องทำตามเขาอยู่ดี เราไม่มีสิทธิ์ไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะครับอย่างมากถ้าไม่พอใจจริง ๆ เราก็แค่ถอนตัวออกมาครับแต่ในมุมมองหนึ่งก็คือตอนที่เราทำแบรนด์เป็นของเราเองเนี่ยธุรกิจมันจะรุ่งหรือมันจะร่วงมันก็อยู่ที่ฝีมือและดวงของเราเลยถูกไหมครับนี่แหละครับคือคำถามที่เพื่อนๆจะต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าถ้าเราจะต้องทำตามกฎของเขาโดยที่เราไม่มีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยเพื่อนๆจะรับได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆรับไม่ได้นะครับเราไม่ต้องไปคิดถึงจุดอื่นเลยครับต่อให้ซื้อแฟรนไชส์ใครมาทำก็แล้วแต่เพื่อนๆไม่มีความสุขหรอกครับแต่ถ้าเราเชื่อมือในเจ้าของแฟรนไชส์แล้วอยากจะไป partner กับเขาเนี่ยเพราะเราอาจจะเห็นว่าเขามีข้อได้เปรียบทางด้านของโลจิสติก supply chain หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้มันจะเหมาะกับการที่เราไปเป็นแฟรนไชส์ซีเขามากกว่านะครับเพราะถ้าเราพูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยการซื้อแฟรนไชส์คนอื่นมาทำมันก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะหนึ่งเลยคือตอนที่เราไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามาทำเนี่ยมันจะลดความปวดหัวให้เราได้เยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่าใครที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยจะรู้เลยครับว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจได้ มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อให้กับธุรกิจสร้างโลโก้ที่ลูกค้าสามารถจำง่ายๆ หาทำเลที่มันเหมาะสม ขอใบอนุญาตต่างๆนานาที่มันจำเป็นทำแผนธุรกิจแผนการตลาดที่มันจะสามารถผลักดันให้ธุรกิจเราไปข้างหน้า ซึ่งอะไรพวกนี้มันต้องใช้เวลาและความสามารถพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำเองได้ แต่คนส่วนใหญ่ที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ยเขาทำไม่ได้หรอกครับเพราะมันมีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนมาก ดังนั้นถ้าใครที่ไม่อยากปวดหัวกับเรื่องพวกนี้ไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามาทำมันจะตอบโจทย์มากกว่าครับ และ2เลยก็คือการลดความเสี่ยงให้กับตัวเองสำหรับแฟรนไชส์ทั่วไปเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาสามารถไปได้หรือไม่ได้ บริหารดีหรือเปล่าเนี่ยมันดูไม่ยากเลยนะครับ เราแค่ไปดูสาขาอื่นของเขาว่าเขาบริหารกันยังไง แล้วสามารถวิเคราะห์จากตรงนั้นได้เลยครับ ถ้าเขาบริหารได้ดี เราก็เก็บชื่อแฟรนไชส์ของเขาไว้ใน list ถ้าเขาบริหารไม่ดี เราก็แค่ไปหาแฟรนไชส์อื่นเท่านั้นเองครับสำหรับคนที่ยังเป็นมือใหม่ในโลกธุรกิจเนี่ยผมมองว่าการลองผิดลองถูกในตลาดมันยังไม่ใช่เรื่องที่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าอะไรพวกนี้มันใช้เงินและเวลาเยอะมากๆครับ ปกติแล้วในธุรกิจเราจะแบ่งเงินออกเป็น 3 ก้อนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือเงินทุนที่จะเอาไปทดสอบอะไรต่างๆ ในธุรกิจ 2 เงินทุนที่เราเตรียมเอาไว้สำรอง 3 ก็คือเงินทุนที่เราจะเอาไปต่อยอดในธุรกิจ ซึ่งเงินก้อนแรกที่เราเอาไว้ทดสอบเนี่ยเราต้องสามารถควบคุมมันเอาไว้ไม่ให้เกินงบให้ได้นะครับ เพราะถ้าเราควบคุมมันไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้เราเสียเสถียรภาพทางธุรกิจไปได้เลยครับ เช่นเราไปซื้ออุปกรณ์มาหลายตังค์แต่สุดท้ายมารู้ว่ามันไม่เหมาะกับธุรกิจของเราไปจ้างทีมโน้นทีมนี้เข้ามาช่วย แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ อะไรพวกนี้ต่างๆ นานามารวมกัน มันก็เป็นเงินที่เยอะมากครับ แล้วถ้าคิดว่าเฮ้ยคุณโจ้เดี๋ยวเราทำธุรกิจไป เดี๋ยวเราทำธุรกิจไปแล้วมันจะได้เงินมาเอง แล้วเราจะเอากำไรส่วนนั้นเนี่ยไปขยายธุรกิจต่อก็ได้หรือเปล่า ถ้าพูดในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วครับ แต่ในทางปฏิบัติมันจะมีสักกี่ธุรกิจครับที่จะสามารถมีกำไรมากพอที่จะขยายธุรกิจโดยใช้เงินของมันเองได้เลย ดังนั้นทางที่ดีเราควรจะเตรียมงบไว้ล่วงหน้า อย่าไปหวังพึ่งเงินในอนาคตที่มันยังไม่แน่นอนครับ และ 3 เลยก็คือเรื่องของอำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์เพราะแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ที่เขาแข็งแรงมากพอแล้วเนี่ยเขาจะได้เปรียบเรื่องของอำนาจการต่อรองมากนะครับเพราะถ้าเขาซื้อทีเขาซื้อในจำนวนที่มาก ดังนั้นพวกซัพพลายเออร์พวกนี้เขาจะให้ความสำคัญกับลูกค้าพวกนี้ก่อนถูกไหมครับ นอกจากบริษัทพวกนี้จะสามารถได้ราคาที่ถูกกว่าแล้ว เขายังได้ของที่มีคุณภาพเหนือกว่าตลาดทั่วไปด้วยครับ อย่างถ้าใครที่เคยทำธุรกิจเกษตรหรือประมงอยู่แล้วเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าบริษัทใหญ่ในตลาด ถ้าเขาจะมาซื้อของกับเราเนี่ยเขาจะส่งคนมาคัดเกรดสิ่งที่ดีที่สุดไปก่อน แล้วที่เหลือเขาก็จะส่งให้ลูกค้าในตลาดทั่วไปครับ ในธุรกิจพวกนี้ก็เหมือนกันครับแฟรนไชส์ที่ดีอยู่แล้ว เขาจะมีอำนาจการต่อรองที่เหนือกว่าตลาด แต่ผมย้ำนะครับว่าแฟรนไชส์ที่สามารถทำอะไรพวกนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็น1ใน 3 อันดับต้นๆของประเทศ หรือถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องเป็นบริษัทที่ควบคุมส่วนแบ่งทางการตลาดสูงสุดในประเทศไปเลยครับ ซึ่งผมไม่ต้องเอ่ยชื่อเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมหมายถึงบริษัทอะไร และ4เลยก็คือเรื่องของสาขาที่มันมีจำนวนเยอะๆครับ เพราะผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเรื่องของพฤติกรรมลูกค้าสมัยเนี้ยเขามักจะไม่ค่อยติดแบรนด์กันหรอกครับเขาจะติดความสะดวกซะมากกว่า มันเลยเป็นสาเหตุที่แบรนด์ใหญ่ๆต้องมีสาขาเยอะๆไงครับเพราะยิ่งถ้ามันสะดวกกับลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าก็จะคุ้นเคยกับการเข้าร้านของเราเองครับ เช่นร้านคาเฟ่เมซอนเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าไปเพราะว่ากาแฟเขาอร่อยหรอกครับ เพราะแต่ละสาขารสชาติมันก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เขาเข้าคาเฟ่เมซอนเพราะว่ามันสะดวกมากกว่าครับ ดังนั้นธุรกิจหลาย ๆ ตัวในตลาดเนี่ยมันจะแข็งแกร่งได้ก็ต่อเมื่อเขามีสาขาเยอะ ๆ แล้วเท่านั้นครับ ถ้ามีแค่ไม่กี่สาขาเนี่ยต่อให้โฆษณาเยอะสักแค่ไหน มันก็มีโอกาสติดตลาดน้อยมากๆครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าบางธุรกิจเนี่ยเราซื้อแฟรนไชส์เข้ามาทำเราจะได้เปรียบมากกว่านะครับ และที่ผมพูดมาตอนนี้ผมแค่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพของการเป็นแฟรนไชส์ซีให้มันชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าวันไหนเราจะต้องหาแฟรนไชส์ที่มันดีและเหมาะสมกับเราเนี่ยอันนี้มันก็ต้องใช้ความสามารถและทักษะคนละแบบเลยครับ เพราะผมบอกได้เลยนะครับว่าแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ที่เราเห็นในตลาดเนี่ยมันไม่ได้มีคุณภาพมากพอที่เราควรจะไปลงทุนกับมันครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยผมอยากจะย้ำเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเราอย่าไปหลงคารมของเจ้าของแฟรนไชส์เด็ดขาดนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อนๆดูเลยนะก็คือ เมื่อวันก่อนเนี่ยลูกค้าของผมให้ผมลองไปดูแฟรนไชส์ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งให้หน่อย ซึ่งจากที่ผมดูข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยผมก็เห็นนะครับว่าเจ้าของแฟรนไชส์เขาได้บอกค่อนข้างชัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยคือกลุ่มคนที่อายุต่ำกว่า 35 ปี ด้วยความที่ผมเป็นนักการตลาดอยู่แล้วเนี่ยผมรู้นะครับว่ากลุ่มลูกค้าที่อายุน้อยกว่า 35 ปีเนี่ยเราต้องทำการตลาดยังไง ผมก็เลยเอาชื่อของร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยไป search ใน TikTok YouTube Facebook Instagram เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาแทบจะไม่ทำการตลาดออนไลน์เลยนะครับ ซึ่งสำหรับธุรกิจที่เจาะกลุ่มลูกค้าพวกนี้การที่ไม่ทำการตลาดออนไลน์ มันบ่งบอกให้ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเขาทำการตลาดไม่เป็นครับ เพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยผมก็เลยตัดออกไปจาก list ของผม เพราะเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าแฟรนไชส์ที่ดีเขาต้องเก่งเรื่องการตลาด และเขาต้องมีข้อได้เปรียบที่เราไม่สามารถทำเองได้ครับ ถ้าเขาไม่มีทั้งสองอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะไปซื้อแฟรนไชส์ของเขามาทำเพื่ออะไรครับ ไม่ว่าจะยังไงนะครับเราต้องศึกษาตลาดที่เราจะเข้าไปให้ดีก่อน อย่าไปฟังคนโน้นคนนี้ว่ามันดี แล้วเราก็ทำตามเขา คนที่ทำแบบเนี้ยเจ๊งมานักต่อนักแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อใครง่ายๆ ให้เราลงไปเห็นกับตาของเราก่อน แล้วค่อยมาพิจารณาตัดสินใจเอาเองครับ เพราะว่าการทำธุรกิจแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินและงบพอสมควร ผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเงินไปเสียเปล่า เพียงเพราะว่าเรายังศึกษาอะไรยังไม่ดีพอครับ ยังไงผมก็ขอเพื่อนๆประสบความสำเร็จอย่างที่ใจหวังเอาไว้นะครับ